โอ้ย อีทาย จังใดก็ให้กูตายก่อน ให้กูตายก่อน อย่าตายก่อนกูได้ ลุกมา ลุกมาเท้า โอ้ย หลับให้สบายเด้อ เอื้อยเอ้ย
โอ้
ไปแล้วไปเลยเด้อ
เอ้า มันยังสู้อยู่ มันยังสู้อยู่
แป้ง แป้ง หึ
แป้ง จะเอียงอันนั้น
หึ แป้งอิหยัง
แป้งมาใส่มือมัน
เออ นึกว่าแป้งมา โอ้ย เป็นจังใดมาจากใดคะ ตากฝนตากหยังมาบ่คะ มาในชุดสีขี้นี่ หมายความว่าแนวใด
มา โอ้ย แบบ อันแดดแต่แดดแต่งมาฮอดบรรณคำ มาฮอดบรรณคำ เพราะว่าฝนตก
หูจักจากมาเฮ้ยเนาะ
ฝนตกก็เลยแวะมานี่
ยังตั้งมาซ้อมใจนางเฒ่านี้ นั่นอะไร
มาสั่งของออนไลน์
เอาอีกแล้ว
มึงอะเอาให้นั่นแล้ว
ใครของมันบ่มา
มาสองมื้อแล้ว
อ๋อ
อย่ามาตีกลับก็เลยมา
กูน่ะเทื่อละเป็นล้าน ของหมู บ่แม่นหยังดอก หมูน่ะกะพันแล้วพันอีกว่าอีกสองมื้อสิมาเอา
พี่ก้าว่าอยู่ เอาตกลงอันได้ขายบ่เท่าไหร่
อีกสองมื้อ
อีกสองมื้อ
จ้า ขายก็จักสิขายแบบ โอ้ บ่ได้ดอก มันบ่ได้ ราคาหมูส่ำนี่
ขายของบริษัทบ่ มันยังขาดทุนน่ะนะ
ของนางใหม่ก็บ่แม่นว่าขาเข้าบริษัท นางก็ขายให้พ่อค้าหมูนี่แหละ แต่ว่านางผัดกินอาหารบัดมื้อตัวละ 8 พู้น อันนั้นแฮงกะลุบหลายแล้วเฮ้ย ของฉันยังว่านี่มันยังอยู่อาหารน่ะ ก็พอดีคันว่าเขามาอีกสองมื้อเขาสิมาเอานะ แต่ว่าราคาหมูมันต่ำ มันแทบสิบ่อยากได้
เอา ทุน บ่แค่ว่าขายช่วงมันต่ำไดมันยังบ่
อ้าว บ่ท้าเจ้าไปสิเลี้ยงไปแนวใด มันกินฮอดกำหนดเลย เออ อาตีว่าแนวใด
พี่กะเราเว้าอยู่ เออ สงสารคนเลี้ยงนะเราอะ
แม่นน่ะแหล้วช่วงนี้ ขนาดซุมมันไผกัดรูปนะเฮ้ย รูปลาย ของไผนอรูป ซุมเจตุ้มเจหยังนะเขาเจ้าขายเขาก็รูปเบิด คือพอนอนค่ะ
หิวเหรอคะ
นางไปกินอยู่บ้านใต้มาแล้ว
อ๋อ โอ้ นอน
เมื่อยนำ ว่าเรื่องขายหมูมาแล้วก็อยากเมื่อย เมื่อยม้อยสอยเหม็น เอาไปเอามาเอาเงินไปลงทุนน่ะ กำไรน่ะเลี้ยง กำไรในเลี้ยง <laughs> กำไรคือได้เลี้ยง ได้ดมขี้หมู ก็จังว่านั่นแหละ ราคานี่นะ คันอีกผ่านไปอีกเดือนสองเดือนนี่สิบ่ขยับขึ้นบ่ รุ่นต่อไปนะ
อดเอาเดือนหน้าได้บ่
โอ้ย ภาษี
มันสิอดได้
เจ้สี
อะไร
ข้อยบ่ทันได้ให้เงินค่าเลขเจ้าเลย แม่นบ่
แต่ว่าข้อยก็บ่จัก
อันนั้นค่ามีอันนั้นน่ะ 160 น่ะ
ค่ามี
ลงมาส่งมีนี่เด้อ
เออ ลงมาส่งมีแล้วก็หิวๆ ข้าว เพราะว่าเมื่อคืนนี่กินยาไมเกรนแล้วก็มันบ่อยากทุกเทื่อโลด คันกินแล้วก็เบิดมื้อโลดเมื่อยนะ
ข้าวนี่มาแล้วมาพ่อยายบัวตำบักหุ่ง
ก็เลยสิมากินหมี่นำลาวนี่
สิไปชวนมึงหาตำหยังกินกันอยู่เฮือนมึงว่ะ
แน่ พอดีเลยเนาะ
ฝนตกมา
เออ พอดีบ่ พวกนางน่ะมาเอาบักบัวแก่บ่นี่นะ เฮ็ดแนวใด สิเฮ็ดหวานบ่ ฮือใดจักดี เป็นแนวใด เห็นแม่ใหญ่อันนี้กะสู้ เป็นตาบ่ยังแหละแหละ
กูบ่ได้มาก็บ่แม่นว่าบ่ได้สนใจ กูเข้าไปส่องอยู่ส่องมันนะเว้ย
บ่ มีแต่ว่าเอาบ่ได้ก็มีแต่ว่าบ่ยังหักชิ้นแหละล่ะ ยังคือเก่า
คลิปได้ลงเนาะ มื้อนี้เนาะก็เงียบ
ยังคือเก่า
คือเก่า คือเดิม
เหมือนเดิม
ว่าสิตายนะ เธอแฮงบ่ตายจักเทื่อแหละ
<laughs> แฮงกันยืน โอ้ เจ็บปะเลยนะ ราคาหมู 42 โอ้ย 40 พัน 40 พัน คันไหลเงิน 665 จังได้ 60 บาท มันนี่คันไหลเงินขึ้นกว่าหั้นก็บ่ได้
แต่พอหมอรุ่นแล้วจะคั่วอยู่ สองสามมื้อแล้วคั่ว สองสามมื้อแล้วคั่ว
ไผ
หมอรุ่นบ่ได้ตามเรา
ให้ถูกนะ
เห็นนั่น หมอรุ่นมื้อนี้ก็โทรมาหาข้อยอยู่
นมหยัง บ่มีเงิน
ไผก็เดี๋ยวนี้นะมาคั่วเขา อันยายลักก็มาคั่ว แบบว่าหมูซ้ำ 70-80 โลนี่ ลาวก็มาให้ลาลูกหลานลาวคั่วเด้อ มากินหมี่เหลืองนี่แหละพี่น้อง พอดีแม่นางกลับมา ไผตัดข้าวบ่ ซุมบ่เป็ดตัดข้าวบ่มื้อนี้
ตัดเมื่อวานนี่
นี่พอดีห้ำ
ตัดเกียกยามมื้อเช้า เขากำลังสิมัด เพราะฝนตกน้ำมาอีก ผู้ใหญ่เดินก็น้ำคารถนั่นน่ะ
ห้วย มื้อวานนี่ อันมื้อเขาน้องเกี่ยวนะกะ
ใส่เผือก
เอาใส่เผือกมาแน่สองก้อนละจักบาทก็ 5 บาทบ่ เอาใส่เผือกแน่สองก้อน
นี่ใส่เผือก
จะเป็นเราเว้าคือ
เว้าคือ
มีในบัญชีนะบ่มีอยู่ แต่บ่มีเงินสด
บ่มีเงินติดโต
ขนมม้วนแซ่บๆ นะเจ๊
มาสองก้อน
ใส่เผือก
สุดยอดได้ตัวเอง
แซ่บ ใส่เผือก เขากินบ้างแล้วมัน กินไหมฮะ ชิมเบิ่ง
เฮ้ย แลกเหรียญนะเฮ้ย
กิน กินนี่น้อย กิน มึงน่ะบ่มีเงินเนาะ บ่มีเงินติดกระเป๋า มีแต่เงินในบัญชี กินนี่น้อย กิน กินนี่แล้ว โอ้ย อีกแล้วเนาะ โอ้ย มีแต่ผู้บ่มี อุกอ่างเด้ จ่ายเลยนะ ห้องนักข่าวเอาสองก้อนนะพอดี เอื้อยบ้อง พอดี 20 บาทนั่น
เออ พอดีบ่
ทางของนางสาว
เด้ ใส่เค็มยังอยู่
เหลือกูสิขายหมูอยู่ งั้นกูบ่สิอึดกิน
ก็มึงเว้าคลิปเมื่อวานนี่นะ เมื่อวานก่อน เออ มันนี่มันขึ้นขาย มันนั่งเว้าให้เช้าอยู่ว่าสิขึ้น สิว่ากันขึ้น มันสิขาย
ขายขายกับลูกพี่น้องเอ้ย ขายหมูแบบ แถมที่ซ้ำมีหมูมาตายนำอีกแห้ง
แซ่บนะ แถมนะกว่า
ขอแถมพอ
ทุกคนซื้อสี่ก้อน แถมสักก้อนหนึ่ง
จะแม่นต่อ
ไปขายก็เปลืองน้ำมัน ซื้อให้ทุกคนกินซื้อซะ
ให้เจ้าเฮ็ดให้ข่อยอยู่
เฮ็ดนี่นะ เออ ให้หมอพ่นดงๆ ก่อน ลวกนี่นะ
เอานี่มัน เอาอันอ่อน
อ่ะ แล้วจะมาให้หมอมันพ่นดงๆ ก่อนกำลัง
ฉันซื้อเลข หวังว่าอยากรวย บ่ถึก หวังบ่ได้หวังรวยนะ หวังพอได้แก๊บได้แก้นี่ก็
เฮ้ย เจ้าจะเว้า
การไม่ได้จับที่เหลือหลายอ่ะ
ซื้อเสียมนั่นมันจังได้
ข้อยซื้อเลขจักฮู้กว่ามื้อนั้นนะ
ขอบใจได้หลายเด้อ
เลขหยังไงอะเถอะ เอาเบิ่งแชท
เบิ่งแชทแน่เด้อ ข้อยสิใช้หนี้ใช้สิน ข้อยนี่ข้อยคิดได้หมู่ มื้อนั้น มื้อลูกค้าบอกข้อยว่าเลขมา เลขลาวมันออกเลขมาข้างล่างนั่น มันมาเซ็นเพอ พ่อมันเลยว่าบอกเลขแล้ว แล้วแม่โตมาเซ็นเราน่ะ มันเลยว่าเลขมา มันว่า
ค่าไฟก็ทันได้จ่ายฉันอยู่ เดือนนี้ไคแน่ บ่ฮอดล้าน
เดี๋ยวก็เพียงบอก
นั่งนี่บ่ทันมา
เฮ้ย
มันเลยบอกแม่ มันบอกมา มันบอก
เฮ้ย บาทเงินเดือนเฮาออกบ่จ่ายก็ได้อยู่
แม่ว่า
บ้าเถอะ มันสิได้บ่ค่าไฟ
บินทำมาวันที่ 10 เฮ้ย มันยังบ่ครบรอบเลย
ได้อะไร
แม่นจ่ายอะไร เด็กหัวใจน่าสิได้เนาะ จ่ายตรงมื้อหรือบ่
บ่เกินวันที่ 16 ก็ได้วะ
แม่นบ่
รถพ่อมาเซ็นเพิ่ม
แต่ละงวด แต่ละงวด ไม่ไผวะ เจ้าแชทมาแอดตัวใดวะ โอ้โห กะสิเฮ็ดหยังซะ ลงมาส่งบะหมี่ บะหมี่เหลือง แล้วก็กินบะหมี่เหลืองเลยนี่ไง
กินบะหมี่
สั่งน่ะสี่ หากยายตูนเอามาให้นะอันเดียว เมื่อวานเนี่ยมาส่งให้แถลอยู่
กินบะหมี่ก็ยันชาวโลกบ่ฮู้
เจ้าประเทศลาวก็มีบะหมี่โด
ประเทศลาวก็มีบะหมี่คือกันเด้อจ้าว่ะ
ไม่ใช่
สบายดีจ้าพี่น้อง
ปากซ่องนะจ๊ะ
ขึ้นปากช่องมา
โบยายตูนเราเอาลงให้สั่งยายตูน เข้าเด้าได้เจ้ากัน บะหมี่เหลืองเรียบร้อยแล้ว มื้อแลง
ต้องสั่งมาพิเศษ
ไปกินเลือดเป็ด
กินเลือดเป็ด
กินเลือดเป็ดจังมือ
ก็อย่าค่ำหลาย ได้เป็นห่วงลูก ลูกผูกไว้ในแคมทาง
กินแล้วนี่จักหน่อยแล้วก็คือเพื่อครัวเพื่อย่างเพื่อแล้ว เจ้ากัดเคาะรถ
ส่วนนางเฒ่า มันแท้กูขึ้นแล้วนางโอ้ยกูเมื่อย
อย่าส่วนมันกะยานอนมันสิเป็นอิหยังอยู่เฮือนกู มันนอนบัดอยู่เฮือนนี่แหละ โอ้โห แหม
โดย โอ้ย สัญญาณกูปานใดแท้
บ่มีแล้วแล้ว นี่ยังเล่นบ่ได้เลย
ฝนตก
มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินบะหมี่นำกัน
อากาศแปรปรวนนั่นนี่แฮงสัญญาณน่ะ เป็นยังไง เป็นยังไง
เขากินแบบอนุบาลเนาะ
จะใส่ 3G จะ 4G บ่ได้
แม่นบ่
เมื่อละเด้อนี่เด้อ ขายดีโพดบ่จ้า
ขายดีจ้ะ
มื้อนี้เอื้อยพรเขาก็ได้ออกมา แล้วฮูกละบ่
เพิ่นบ่มีฮูกต่ำ เพิ่นโทรมา เพิ่นว่า เมื่อยนั่งเมื่อยนอน ผูดลูกผูด
เมื่อวานนี่เห็นเพิ่นนอนประจูดอยู่
ก็เลยว่า ไปบอย เมื่อเอาออกมากินตำบักหุ่งว่ะ
ฝนก็ตกหากะยายเลยพี่น้องเอ้ย พวกกันตัดข้าวตัดน้ำก็แฮง
กูใส่ 3G
ของซุมมันยายเสียงแต่กะเน่าแต่เมื่อวาน
เนาะ
เจ็บปากนะมันเป็นแผลนี่
คุณเด้อกระดาษนะ เป็นยังไงเอ่ย ร้อน
ใส่ 3G บ่ 3G แฮงบ่ขึ้นเลยจักขีด
อันนี้มันบ่รองรับ 4G มันอยู่บ้านหวางคนละคน
หมุนอยู่ เออ น้อยดอก
อยู่นี่ น้ำไหลทาง
อีมันบ่ได้นั่นเลย ลงมาคราวเดียว
สองเทื่อเป็นหวาน
น้ำไหลบ่ทันเฮ้ย น้ำตะคองน่ะ มันลงมาคราวเดียวเท่านั้น จะลงลืนรอนี่
คนน่ะคันว่ามา 10 เปอร์เซ็นต์ก็ตกเบิด 10 เปอร์เซ็นต์
เนาะ ยามนี้มาเลยเนาะ
ก่อนฉันก็เป็นก่อน ตกกับจ้า
เมื่อกี้นี่เลาะคลองนี่ข่อยเบิ่งนี่เนาะ ฮึบฮึบนี่
เมื่อกี้นั่นอยู่ทางบ้านมันคือจังแห้งๆ อุดๆ
แห้ง เปื้อนทางลงมาเปื้อนด้วย
น่ะ แนมเห็นฝนขาวจัดจ้านจัดจ้านอยู่นี่ฮะ
แบบข้าวน้องน้ำเย็นลงมาไปทางซ้ายที
ตอนข่อยตำมะฮุ่งนะ ท่วงนี่บ่หามบอยเพิ่งได้ผู้ฝนนะว่ะ
คุณพ่อบอยไปปั้นข้าวกับบ่หมูอยู่แถวต้นรถไถน่ะ
<laughs>
ต้นรถฝน
ฝนถล่มที่เพิ่นว่านี่
แต่เพิ่นนั่งมาหรอกพ่อนั่งมื้อรอนั่งอยู่ก็เอาเป็ดมาล่อ เป็ดเอื้อยเพิ่นเลี้ยงแต่ผู้ว่าสิ
เออ
ชวนอำมาลามากินเขาว่า ถือโอกาสเลยซะมัน
มันยามเวียกเนาะ เพื่อสิพ้อกันได้เนาะ เพื่อสิอันนั้นได้
หากปีนี้นะ บัดใส่ขาวอันเดียวก็ได้ปะเนี่ย
เข้ากลางคือกัน
ใส่ขาวกลางมันคงแล้วปี
เดี๋ยวเราก็ช่วยกัน
อยู่ เขาดออยู่ มันกำลังเหลือง
ว้าว สวยๆ
เขาดอ เขาดอดำแล้วมันเหลืองจ้าได้ เพราะว่าอันเขาดออันนี้นะ เขาดอหว่านให้มันออกก่อนอยู่แล้ว
ที่จริงมันก็ดำพร้อมกัน เขานั่งแหละดำก่อนมื้อเดียวเท่านั้นแหละ เขาเกี่ยวแล้วไปแล้ว เดี๋ยวนี้แล้วไปแล้ว จะขึ้นเหล้าแล้ว
บ่แม่นกล้าเขาเจ้าก่อนบ่ขนาดนั้น
ตกลงนางได้จักสอบเป็นประมาณ 200 กว่าบาท
โอ้ ก็ได้อยู่
ข้าวดำจังได๋มันก็ได้ขายอยู่แล้วแหละ ป้าบัวปีนี้บ่ได้กินข้าวดอก มีแต่หญ้า มื้อใดอากาศดีๆ ก่อนสิพาพี่น้องลงไปเบิ่งทุ่งหญ้านะป้าบัว อุ้ย เหลืองอร่าม
เพิ่นว่า ตะจี้ก็มาซอยหน่อยเด้อ ขอเลี้ยวหญ้าแล้วก็ฟังเบิ่ง
บ่แล้ว หญ้าและแฮงก็มาซอยกันเนาะ
มันสิขาดเด้อ
ซอยหม่นหญ้าซอยกัน
มันเหลือบ่เห็นต้นข้าว
มันสิได้แต่น้ำแจ่มัน แต่ละไฮ่นะ ได้แต่ไฮ่ละมัดสองมัด ข้อยว่าปีนี้นะ นาข้อยนะ
นี่คือมากระโดด
กระโดดกระเดีย
แต่เก่ายังงามเนาะ อย่างปีแรกยังงามได้ข้อยว่า
ปีนี้จักเป็นอีหยัง เฮ็ดได้ก็ผิดไปเบิด
ได้ 50 สอบก็ว่าดีแล้วปีนี้ คันได้นะ
บ่ได้ ฉันสิให้น้องบอยไปปั้นข้าว บ่อาศัยสิเอาข้าวอันที่น้องบอยไปปั้นมาไว้กินได้เดียวนี่นะ เออ นาตัวเองนะบ่สูงแล้ว
แต่เก่านานี่แล้วมันงาม มันเขตไฮ่แถวกกขามมันงาม แม่น เปลี่ยน เปลี่ยน
เฉพาะ
แต่ในนี่ก็ได้ 50-60 แบบเนาะ
60 ปีแล้วนี่นะ
มาถึงทำให้หญ้าได้
10 สอบก็ให้มันได้ท้อในเวิ้งคอกนี่ก็ได้ปีนี้นั่น
ยากแล้ว
ยากแล้ว ยากแล้ว
มันพอยังได้แต่ 20 กว่าสอบ
น่ะ ครึ่ง โอ้ บ่ได้ครึ่ง ครึ่งต่อครึ่งก็
มันก็บ่งามเด้ แต่ว่ามันยังเห็นเป็นหมากเป็นพวงเลย
โอ้ย ตั้งอีหลีเราได้ปีนี้นะ ปากบ่ได้ไอบ่ดังเลยลุงพรนะ เงียบกิ๊บ บ่ปากเลย เราก็เฮ็ดปิลูปิลูของเราหั่นเด้ เราแก่นะ
ตัดแล้วบ่
เออ เราแก่แต่มาปีแต่เราสิแก่เลย สุดท้ายก็บ่ขึ้นให้เรา นั่งเลยเขานะ นั่งจู้คู่ บาดนี้ดอกหญ้ากำลังออก จังแม่นงาม พี่น้อง อยากให้พี่น้องเห็น เออ งามอีหลีเจ๊ จะคือทุ่งดอกหญ้านี่
ดอกเหลืองนะบ่
เออ บัดนี้มันบ่มีเขาเด้ มันมีแต่ดอกหญ้าเต็มแม่นะ
บ่ได้ไปถ่ายวิวไว้
ไปถ่ายไว้ งามอีหลี ข้อยกายมามื้อนี้ เออ ข้อยว่า
ในแห่นานี่บ่
ค่ะ
ในนาข่อยนี่ข่อยว่า ตาย ท่งดอกหญ้าข่อยนี่จะมางามก็ได้กระดอก ข่อยว่า อุ้ย ได้งาม
อาจสิลงไปถ่ายวิวก็ซะ
ข่อยว่าเบิ่งเด้อ มื้อแลงตะเว็นใกล้สิตกดิน สิพาพี่น้องลงไปเบิ่ง เว้าผู้เดียวเด้
ปีนี้เพิ่นเฮ็ดนาหญ้าให้งัว
เฮ็ดท่งดอกหญ้า
เพิ่นนี่ว่าจะ เพิ่นเป็นยูทูบเบอร์ปีนี้ เพิ่นเฮ็ดท่งดอกหญ้าไว้ถ่ายวิวให้พี่น้องเบิ่ง
อีหลีได้พี่น้องเอ้ย ช่างเป็นบ่
บัดแต่เก่าเพิ่นบ่ได้มีช่องนำหมู่แหละ ข้าวเพิ่นงาม
ข้าวนั่นเนาะ เป็นเปียงอยู่
ได้เกือบ 200 สอบ
บัดปีนี้เพราะว่าหญ้านะ โอ้ย งามแท้งามว่า
จะคือได้ขายข้าวอยู่บ่ล่ะปีนี้
เอ้ย ให้มันพอกินกะสาธุทอน อาจสิเว้าเรื่องขาย
แต่ยังเอาบอยไปสีข้าวนี่ก็จะไว้กินอยู่ว่ะ
น้องบอยไปปั้นข้าวนำรถปั้นข้าวก็จะไว้กิน ยังว่าพูดของน้องบอย น้องบอยขายบอกหมดน่ะ
อันนี้แยะข้าวเก่าเหลือ 10 สอบ ยานี้ขาย เหลือเงิน 3,000 กว่าบาท เอาไปซ่อมรถไถ
เออ แม่น
มีแต่เนี้ยเสียเงิน
คันได้เสียละเสียนั่นนั่นแหละ
รถไถกาเบิ่ง อาดเฟืองไว้เมื่อวานนี่ มันบ่ได้แก่ลง ยังเอาผ้าตังโปกไว้อยู่หั่น
เฮ้ย ทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยเงินจริงๆ นะพี่น้องเนาะ
แม่น ขับเคลื่อนโดยเงิน บ่มีเงินอยู่บ่ได้ แม่น ไปบ่รอด
นับแต่สถานะยังขับเคลื่อนด้วยเงิน
สถานะหยังเหรอ สถานะมาแล้ว มึงว่าเรื่อง
โอ้ย ไปเบิ่งหมอลำเด้อจักหน่อยนี่นะ
เดือนใดจังแท้
น้อย เขาว่า
ซ้ำว่าปีใหม่เนาะ ซ้ำมันสิบ่หนาว มันสิเต้นอาหารได้บ่เนาะ
บุญแป้นกุลแล้วกันที่ 24 นี่แหละ
หมอลำหรือบ่
บ่แล้ว
เนี่ย
มื้อนี้มีหมอลำปะ
มึงสาย
มื้อนี้คือมื้ออื่น มื้อหินเนาะ
กูถามเขาอยู่ เขาว่ามีวงดนตรีลาน้อยฟาร์ม กูก็ว่าอยากไปดิ้นดาวๆ อยู่
หมอลำเรื่องก็มี
เท่านั้นบ่
เขาเจ้าเฮ็ดหยังอยู่มื้อนี้นะ
บุญแข่งเฮือปีนี้นะ
ปีนี้ไง จังมีหมอหลอกหมอลำ
อ๋อ ป้าตกบ่ตกข่าว
ซึ่งบอกออกไปเลยว่า
ตกบ่ตกก็ไป
ไปกับทีมงานในบ้านนะ คันไป
ก็สิว่ามีทีมงานบ่
พอกันจะพูดกันไป
แต่ม่วนอยู่ดอก เอาไว้ในเฮ้ยกระซ้ำนะ ล่วงก็ล่วงอยู่นะ ฝนบ่มาแล้วก็ กินมันเบิดได้
บ่ครับ กินแล้วมันท้องเมื่อยท้องเด้อ เฮียกินยามากินมาได้หรอ น้ำกินก่อน ว่ามันสิอยากเลือดเป็ดมาหล่อเจียมาลาไว้อีกสักก่อน พอนั่งเมื่อ ค่ำจังเมื่อ
ฝนตกก็อยู่บ่ได้คือเก่าล่ะ คิดฮอดลูก
โอ้ย มันสิเปื่อยบ่งัวมึงน่ะ มุกอ้าง แล้วคือหมู่บ่มีลูก กูแฮงผูกไว้อยู่ท่ง กูจักลูกน้อยลูกใหญ่ ไปตามคลิปหน้าพี่น้อง